นี่ก็สามารถดึง ออกได้เลยครับเพื่อเป็นกิฟ นะครับสามารถดึงออกได้เลยครับ อันนี้ไม่มีน็อตนะครับตรงคอนโซล ผมจะใช้โดยการถอดคานชุดนี้ออกค่อยดึงตู้นะครับเพราะตู้ขยับแล้ว เพื่อง่ายต่อการทำงานครับ ต่อไปจะทำการถอดตู้แอร์นะครับ จะมีน็อตทั้งหมด6ตัวนะครับ6ตัวยึดอยู่เนี่ย ลักษณะของสกรูนี้ นี่ น็อตอีก1ตัวนะครับเดี๋ยวจะพามาดูที่มันแอบอยู่ข้างใน นี่ครับ เห็นไหมครับ หัวน็อตขาวๆ เราจะทำการถอดตัวนี้ออกมา แล้วก็ เป็นการ ถอดฝาครอบ เสร็จนะครับแล้วก็ทำการต่อตู้ ต่อไปครับ เราสามารถถอดฝาครอบนี้ออกได้เลยครับ นี่ครับ สภาพของ คอเย็น นี่ดู นี่เป็นคราบน้ำมันคอมนะครับ ดูครับ นี่อันนี้เป็นคราบน้ำมันคอม ดูครับจุดที่รั่ว นี่จากการสันนิษฐาน เราทำการถอดตู้ครับเราเปิดฝากระโปรงด้านหน้าก่อน เรามาดู ตู้ แอร์กันเลยครับ ถอดออกมา เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ เทอร์โม นี่ดูครับ จุดที่รั่ว อันนี้ ฮอนด้าซิตี้ 2018 นะครับ เห็นไหม ตู้แอร์รั่วครับ นี่ มีจุดที่ น้ำมันคอมเยิ้มออกมาเห็นชัดเจน นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ ไล่ระบบนะครับ ให้เย็น ให้กลับมาเย็นเหมือนเดิมครับ นี่ ดูถ้าไม่รั่ว ดูลักษณะถ้าไม่รั่วนะครับ ความสกปรก จะขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็มีพอมีนะครับเนี่ย อันนี้มันจะเริ่มตันนะครับ เริ่มตัน จุดรั่วครับ โอเคครับผม มาติดตามกันต่อครับ การ เปลี่ยน ตู้แอร์ นะครับ Evaporator นะครับของ Honda City ครับผม สวัสดีครับ
เราจะมาทำการทดสอบดูครับว่ามันรั่วจริงไหมนะครับ ด้วยการเอาลมอัดแรงดันเข้าไปภายในคอยล์เย็น นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่า ตู้แอร์รั่วจริงครับ
ชัดเจนเลย
เห็นชัดเจน
รั่วอย่างเยอะ
ไม่ซึมครับนี่รั่วจริงๆนี่ครับ แสดงว่า เราวิเคราะห์ได้ถูกจุดครับ อันนี้สภาพของ กรองแอร์นะครับ ยุ่ยหมดแล้วเราทำการเปลี่ยนไปด้วยนะครับกรองแอร์นี้ หลังจากที่ถอดตู้ออกมาเรียบร้อยครับเราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ ไล่ระบบ แอร์ให้เรียบร้อยครับ สำหรับเคสนี้จบไปอย่างสวยงามครับ เย็นเจี๊ยบครับขอบคุณที่ให้การรับชมครับ สวัสดีครับ